ทีมรถตู้เมืองลาวนั่งที่ไหน ยกมือซิ มีไหมอ๋ออยู่นี่ อยู่ข้างหลัง พวกที่เข้าคอร์สอยู่ที่ไหน ที่มาเข้าคอร์ส มาเข้าคอร์สเคยเรียนแล้วนะ จับหลักแม่นๆแล้วก็ภาวนาให้มากๆ จับหลักไม่ได้ภาวนา ยิ่งภาวนามากยิ่งผิดมาก หลักต้องแม่น การปฏิบัติธรรมเนี่ยขั้นแรก จะต้องฝึกจิต ให้มีความพร้อมที่จะเจริญปัญญา ตัวนี้เรียกว่าจิตสิกขา ฝึก เป็นนกเงือกนี่หัวเราะดัง <laughs> ฝูงเบ้อเร่อเลย ฝึกจิต นะ ให้ตั้งมั่นแล้วก็พร้อมที่จะเดินปัญญานี่งานที่หนึ่ง งานที่สองเนี่ยใช้จิตที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ย ไปเจริญปัญญา ก็ต้องเรียนรู้วิธีเจริญปัญญา อันแรกก็ต้องเรียนรู้วิธีฝึกจิตให้ตั้งมั่น งานของเรามีสองงาน พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนนะบอกว่า ธรรมะที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง คือสมถะและวิปัสสนา สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานจริงๆก็คือการเตรียมจิตให้พร้อมที่จะเจริญปัญญา ไม่ใช่ ทำจิตให้สลบ เคลิบเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัว อย่างนั้นเรียกว่า ไม่ได้ทำสมถกรรมฐานด้วยปัญญาอันยิ่ง แต่ทำด้วยโมหะโมหะกับปัญญาเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน โมหะทำให้มืดให้บอดนะส่วนปัญญาทำให้ จิตใจนะสว่างไสวขึ้นมา พระพุทธเจ้าถึงบอกแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เราต้องเรียนรู้วิธีนะวิธีฝึกจิต ให้ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขั้นต้น ต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งหลวงพ่อใช้คำว่าต้องทำนะ ถ้าอยากฝึกให้ดีถ้าอยากแค่สงบนะจะไปทำอะไรก็ตามใจเถอะ อันนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าพวกฤาษีชีไพรเขาก็ทำได้ ในการจะฝึกจิตให้ตั้งมั่นมาเดินปัญญาได้เนี่ย ของคนอื่นไม่มี วิธีการ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้ที่เราถนัด เคยพุทโธใช้พุทโธก็ได้ เคยหายใจก็ใช้ลมหายใจก็ได้นะเป็นเครื่องอยู่ของจิต ไม่ใช่เครื่องจองจำนะเครื่องอยู่กับเครื่องจองจำไม่เหมือนกัน บ้านกับเรือนจำนะ ไม่เหมือนกัน อยู่เรือนจำนะออกไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้อยู่บ้านออกเมื่อไหร่ก็ได้ งั้นจิตจะมีมีบ้านอยู่มีเครื่องอยู่ อย่างเราอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจนะ บางคนก็อยู่กับท้องพองยุบก็แล้วแต่ถนัดทุกอย่างเท่าเทียมกัน ขออย่างเดียวว่าทำกรรมฐานแล้วก็รู้ทันใจตัวเองให้ได้ อย่างดูท้องพองยุบนะนะแล้วก็รู้ทันใจตัวเองไป ถ้าดูแต่ท้องพองยุบแล้วไม่ได้ดูใจตัวเองก็ไม่เรียกว่าจิตสิกขา ไม่ได้เรียนเรื่องจิตเลย ขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ได้นะ แต่ขยับมือแล้วรู้มือเนี่ยนี่ด้อยเกินไป หลวงพ่อคำเขียนเคยบอกหลวงพ่อเลยว่า สิบสี่จังหวะอะไรเนี่ยมันมาทีหลังไม่สำคัญหรอก จะไปคิดจังหวะใหม่ก็ได้ จุดสำคัญคือสติ สติรู้เท่าทันจิตตนเองอย่างขยับขยับไปจิตหนีไปคิดรู้ทัน จิตไหลไปอยู่ในมือรู้ทัน เพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง แล้วคอยรู้ทันจิตตนเอง เนี่ยฝึกอย่างนี้นะฝึกให้มากๆฝึกทุกวันทุกวัน กว่าหลวงพ่อจะจับหลักตัวนี้ได้หลวงพ่อก็ใช้เวลานะ หลวงพ่อไปเรียนกับท่านพ่อลี เมื่อปีศูนย์สอง สองพันห้าร้อยสองหลายคนยังไม่เกิด เมื่อปีศูนย์สองไปเรียนท่านนะท่านก็สอน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองมีนับด้วยนะ แล้วก็มาทำทำทำนะทีแรกมันก็มุ่งไปสู่ความสงบ ใจมันไปเองนะ พอใจมันเริ่มสงบ การนับก็หายไปเหลือแต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พอสงบมากขึ้นพุทโธหายไปเหลือแต่การหายใจ พอสงบมากขึ้นลมหายใจหายไปกลายเป็นแสง แสงอยู่ตรงนี้ สว่างขึ้นมา คราวนี้ไปดูที่แสงนะแล้วก็ใจอยากรู้อยากเห็นอะไรมันก็ แสงมันก็ส่องไป ไปเที่ยวสวรรค์เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่พักหนึ่ง สติปัญญาเก่าๆที่เคยฝึกมาเพราะมันสอนตัวเองนะ ว่าไม่มีสาระแก่นสาร ต่อไปนี้อย่าให้จิตออกไปข้างนอก แต่ตัวช่วยตัวหนึ่งนะที่ทำให้หลวงพ่อไม่อยากส่งจิตออกนอก คือกลัวไปเจอผีเป็นคนกลัวผีนะ งั้นได้อานิสงส์จากผีนะได้ภาวนาเข้าร่องเข้ารอย งั้นพอใจสงบมันสว่างขึ้นมาแล้วเนี่ยพอใจมันจะเคลื่อน นะตรงนี้ใช้อะไรเป็นวิหารธรรม ใช้ดวงสว่างดวงกสิณเนี่ย ดวงสว่างเนี่ย เป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ พอจิตจะหนีไปจากแสงสว่างหนีไปคิดเรื่องอื่นสติรู้ทันนะ จิตจะไหล เข้าไปในแสงตามแสงไปสติรู้ทัน นะ ถ้าจิตมันเคยชินที่จะไปกับแสงนะ พอมันมีแสงขึ้นมาแล้วจิตมันจะไหลด้วยความเคยชิน หลวงพ่อใช้วิธีกระตุ้นตัวเองนะกระตุ้นสติตัวเอง หายใจให้แรงขึ้นให้มันกลับมามีลมหายใจนะไม่เอาแสงเอาลม จิตก็ไม่ตามแสงออกไปข้างนอก เนี่ยสังเกตที่จิตตนเองนะ มีลมหายใจก็ใช้ลมหายใจเป็นวิหารธรรมจิตไหลไปที่ลมรู้ทันจิตหนีไปที่อื่นรู้ทัน พอลมหายใจระงับกลายเป็นแสงนะเป็นดวงสว่าง ดวงนี้ย่อได้ขยายได้นะ เวลากำหนดให้มันเล็กลงเล็กลงนะแสงมันจะยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆยิ่งถ้าเท่าปลายเข็มเนี่ยนะโอ้แสงมันเข้มปึ๊ดเลยบอกไม่ถูกเลยนะ ถ้าถ้าใหญ่ๆออกไปแสงมันก็ค่อยจางลงนะ ดวงพวกนี้เอาเป็นที่พึ่งอะไรไม่ได้หรอกกลับกรอก แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้เอาดวงนี้ละทีแรกไปเล่นที่ดวงนี้ นี่จิตออกนอกนะไปดูที่แสงเนี่ยจิตออกนอก นี่พอ ภาวนาพอจิตมันจะไหลไปกับแสงเนี่ยสติรู้ทันว่าจิตกำลังจะเคลื่อนตามแสงไปแล้ว นี่สติรู้ทันจิตนะ หายใจให้แรงกลับมาหายใจกระตุ้นความรู้สึกตัวไว้ไม่ให้เคลิ้ม นะ หายใจไม่เคลิ้มใจก็ตั้งมั่นอย่างเงี้ย ในสุด ร่างกายเนี่ยสลายไป นะร่างกายมันหายไปเหลือแต่จิตดวงเดียว นะ ไม่มีกาย ถอยออกมาเนี่ย ร่างกายปรากฏขึ้นกายกับจิตนี่เป็นคนละส่วนกันแล้ว มันรู้แล้วว่ากายกับจิตเนี่ยไม่ใช่อันเดียวกันนะกายกับจิตแยกจากกันตลอดเลยนะไม่กลับมารวมกันอีกแล้ว จิตเนี่ยเป็นผู้รู้อยู่ นะร่างกายเป็นของถูกรู้ เนี่ยตอนเด็กๆก็ฝึกได้อย่างนี้นะฝึกไป งั้นพวกเราทำกรรมฐานไม่ต้องมาดูลมดูแสงอะไรอย่างหลวงพ่อหรอก เอาที่เราทำได้นะ ขยับอย่างหลวงพ่อเทียนก็ใช้ได้ไม่ใช่ว่าผิดนะ แต่ถ้าขยับแล้วไปเพ่งมือผิด ขยับแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นไม่รู้ทันว่าจิตหนีไปคิดอันนั้นผิด นะมาท่องพุทโธพุทโธจิตไหลไปสงบอยู่กับพุทโธอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจิตมาอยู่กับพุทโธผิด นะพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นไม่รู้ว่าจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นอันนี้ผิด นะ ดูท้องพองยุบ จิตไหลไปอยู่ที่ท้องไม่รู้ว่าจิตไหลไปที่ท้องอันนี้ผิด ดูท้องพองยุบจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นนะ แล้วไม่รู้ทันว่าจิตหนีไปอันนี้ผิด งั้นถูกหรือผิดอยู่ที่จิตตัวเอง ไม่ใช่อยู่ที่ว่ากรรมฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไร กรรมฐานทั้งหลายเสมอกันนะ ทางใครทางมันอย่างถ้าคนไหนถนัดพุทโธก็ชอบบอกว่าพุทโธดีที่สุดเพราะว่าเคยผ่านมาทางนี้ นะคนไหนชอบหายใจก็บอกหายใจดีที่สุดคนไหนชอบพองยุบก็พองยุบดีที่สุดคนไหนชอบเดินจงกรมก็ว่าเดินจงกรมดีที่สุด คำว่าดีที่สุดไม่มีนะ มีแต่ว่ากรรมฐานอะไรที่เหมาะกับเราเอง ตรงที่เราสามารถรู้ได้ว่ากรรมฐานอะไรเหมาะกับตัวเราเองตัวนี้เรียกว่าสัมปชัญญะเคยได้ยินไหมคำว่าสัมปชัญญะ เป็นปัญญาเบื้องต้น รู้ว่านะอะไรมีสาระอะไรไม่มีสาระนะ อะไรมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์บางเรื่องมีสาระนะ นะแต่ไม่มีประโยชน์นะ บางเรื่องมีประโยชน์แต่ไม่เหมาะกับเรานะ นะอันไหนมีสาระด้วยมีประโยชน์ด้วยสมควรกับเราด้วยไม่หลงไม่ลืมตั้งใจภาวนาไปนะ อันนั้นเรียกว่าเรามีสัมปชัญญะ นะ ไม่ใช่ว่ากรรมฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไรนะเพราะงั้น ถ้าบอกว่าหลวงพ่อสอนให้พุทโธให้หายใจอะไรเนี้ยอันนี้กล่าวตู่หลวงพ่อนะ หลวงพ่อบอกให้พวกเรารู้หลัก แล้วไปเลือกกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเอง นะเหมือนปูเสฉวนนะนะก็ไปเลือกเปลือกให้พอดีกับตัว ทำซ่าตัวนี้เดียวไปเลือกเปลือกใหญ่เดินไม่ไหวนะ หรือตัวใหญ่นะ อยาก สลิม นะยัดเข้าไปอยู่ในเปลือกแคบๆนี่จะตายเอานะ กรรมฐานก็เหมือนกันนะไปเลือกให้เหมาะกับตัวเอง ทำกรรมฐานอะไรแล้วพอดีพอดี รู้สึกตัวได้บ่อยนะจิตใจสบายไม่ลำบากมากไม่เครียด ถ้าใจเครียดนี่ใช้ไม่ได้หรอก นะ นั่นไปเลือกเอาของตัวเองทางใครทางมัน นะไม่มีกรรมฐานอะไรหรอกที่ว่าวิเศษที่สุดนะ อย่างในขั้นวิปัสสนานะ ในขั้นสมถะเนี่ยหลวงพ่อใช้อานาปานสติหลวงพ่อไม่บอกว่า ดีที่สุดทุกคนต้องทำตามนี้ไม่ใช่ทุกคนทำได้ นะ วิปัสสนาเนี่ยหลวงพ่อดู ความเกิดดับ เปลี่ยนแปลงของจิตแล้วก็ดูพฤติกรรมของจิต ที่มันทำงานต่างๆนานาที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ แต่เวลาที่พวกเราทำวิปัสสนาหลวงพ่อก็ไม่ได้สอนว่าจะต้องดูจิตอย่างเดียว บางคนก็ต้องดูกาย นะบางคนก็ดูเวทนา บางคนก็ดูจิตสังขารเห็นกิเลสต่างๆเกิดดับ บางคนดูทั้งรูปธรรมนามธรรมดูกุศลอกุศล อย่างอกุศลเนี่ยพวกนิวรณ์นะเป็นอกุศลมันก็ไม่ใช่ดูแค่ตัวนิวรณ์นะ ดูลึกลงไปอีกช็อตหนึ่งว่าอะไรทำให้นิวรณ์มีอะไรทำให้นิวรณ์ไม่มีนะหรือดูตัวกุศลนะหรือตัวโพชฌงค์ อะไรทำให้โพชฌงค์เจริญอะไรทำให้โพชฌงค์เสื่อม เนี่ย ในธรรมานุปัสสนาเนี่ยมันจะซับซ้อน หรือเห็นปฏิจจสมุปบาทอันนี้อยู่ในธรรมานุปัสสนา พวกเราอินทรีย์อ่อนนะยังทำตรงนี้ทีเดียวไม่ได้หรอก เราทำกรรมฐานที่ไม่ซับซ้อน อย่างร่างกายเรายืนเดินนั่งนอนเนี่ยซับซ้อนไหม รู้สึกได้ไหมร่างกายตอนนี้นั่งอยู่รู้สึกได้ไหม ซับซ้อนไหม นั่งจริงเหรอ ก็บ้าแล้วนะ ของง่ายๆแค่นี้นะ หรือทำสัมปชัญญะบัพพะร่างกายเคลื่อนไหวเรารู้ว่าเนี่ยร่างกายอยู่ในอิริยาบถย่อยอย่างนี้อิริยาบถหลักก็คือนั่ง อิริยาบถย่อยคือนั่งพนมมือนะ หรืออิริยาบถย่อยนั่งเข่า เนี่ย ยังนั่งอยู่ มีอิริยาบถหลักหรืออิริยาบถใหญ่กับอิริยาบถย่อย แล้วแต่จะดู อย่างขณะนี้อิริยาบถใหญ่นั่งอยู่รู้ไหม ยากไหมที่จะรู้ว่านั่ง เมื่อกี้พยักหน้านี่คืออิริยาบถย่อยนะ เนี่ยไม่เห็นจะยากอะไรเลยงั้นทำกรรมฐานนะทำที่เราทำได้ ยังไม่ต้องไปดูโพชฌงค์โพชฌงค์หรอกหน้าตาอย่างนี้ไม่มีหรอกโพชฌงค์นะสติยังไม่ค่อยจะมีเลยจะมีโพชฌงค์ได้ไงนะ งั้นฝึก ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วเรียนรู้จิตตัวเองไป จิตหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทัน นะ จิตไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้ทันเนี่ยฝึกอย่างนี้เรื่อยๆไป อารมณ์อะไรก็ได้ที่เราถนัดนะ แต่อารมณ์นั้นจะต้องไม่ยั่วกิเลสนะไม่ได้ทำให้กิเลสเพิ่มขึ้น อย่างด่าคนอื่นหรือตีหัวหมาเจอหมาไล่ตีมันนี่เจริญสติ นะเจอหมาแล้วไล่ตีนี่ใช้ไม่ได้ นะทำแล้วกิเลสที่ยังไม่เกิดก็เกิดกิเลสที่เกิดแล้วก็แรงขึ้น ไปทำแล้วกุศลที่เคยมีก็หายหมดเลยกุศลใหม่ๆก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ทำกรรมฐาน ที่ไม่ทำให้กิเลสเฟื่องฟูไม่ทำให้กุศลเสื่อมถอย ไปเลือกเอา สำหรับตัวเอง ไปเป็นปูเสฉวนนะที่เลือกเปลือกให้พอดีกับตัว ไปดูเอาเอง ใช้สติปัญญาสังเกตเอา เราอยู่กับอะไรแล้วดีก็เอาอันนั้นแหละ อยู่กับอะไรแล้วจิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัว มีอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจสามารถรู้ทันเอาอันนั้นแหละ นะ ไม่มีอันไหนดีกว่าไหนหรอกนะ แต่ถ้าถามหลวงพ่อว่า สมถกรรมฐานเนี่ยอะไรดีที่สุดนะ หลวงพ่อว่าอานาปานสติ ทำไมดีที่สุด พระพุทธเจ้ายังใช้อันนี้เลย นะ แล้วเวลาเราภาวนาทำอานาปานสติจนเราเข้าใจแตกฉานนะ เราจะรู้ว่ามันเหมือนแม่บท แม่บทของกรรมฐานอื่นนะ อย่างเราทำกสิณเนี่ยตอนก่อนที่จิตจะรวม ลงไปเนี่ยนะมันจะวกมาที่ลมนิดหนึ่งนะ มันจะผ่านลมนิดหนึ่งจะทำกรรมฐานอะไรก็ตามนะตอนที่จิตจะเข้าสมาธิมันจะผ่านลมอยู่นิดหนึ่งนะ อย่างเราแผ่เมตตาแผ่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 ไปเรื่อยนะ เนี่ยมันจะย้อนมาที่ลมนิดหนึ่งแล้วก็สว่างปุ๊บออกไปนะ งั้นตัวอานาปานสตินะมันเหมือนแม่บทนะ แล้วอานาปานสติเนี่ยนะใช้ทำสมถะก็ได้ใช้ทำวิปัสสนาก็ได้นะ ใช้ทำกายานุปัสสนาก็ได้ใช้ทำเวทนานุปัสสนาก็ได้ใช้ทำจิตตานุปัสสนาก็ได้ใช้ทำธรรมานุปัสสนาก็ได้นะ ใช้ทำกสิณก็ได้ใช้ทำอภิญญาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมันกว้างขวางมากนะตัวอานาปานสติ บางตำรานะพวกอาจารย์อภิธรรมบางท่านนะท่านจะสอนนะบอกว่า อานาปานสติเป็นกรรมฐานของพระมหาบุรุษ คือเป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้าของเราเรียนได้จะได้เสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่ง จะได้ไม่หมดละนะ อย่างหลวงพ่อพุทธทาสนะสอนอานาปานสติสิบหกขั้นใครเคยอ่านของท่านบ้าง ถามจริงๆมีใครทำได้สิบหกขั้นไม่มีไม่เคยเห็นเลย สี่ขั้นยังไม่ค่อยจะได้เลย เคยทำอานาปานสติจนเลิกหายใจไหม ขั้นที่สี่ลมหายใจระงับ นะ ถามว่ายังหายใจอยู่ไหมมันหายใจแต่มันหายใจละเอียดมากนะไม่ใช่ไม่หายใจหายใจอย่างละเอียดเลย จิตจะเข้าไปตรงนี้ได้มันหมายถึงผ่านอานาปานสติต้นๆมาแล้วนะ แล้วมันเหมือนมันชาร์จ มันชาร์จลมเอาไว้เต็ม ข้างในนะมีลมเต็มเปี่ยมอยู่ มันหยุดหายใจได้ชั่วคราวนะ ไปหยุดสามวันสามคืนอะไรเงี้ยไม่ได้นะ ยกเว้นเข้านิโรธสมาบัตินะ อันเดียวเท่านั้นนะอันอื่นไม่มี คงไม่ต้องเรียนนะ ยุคนี้ก็ไม่เห็นใครเข้ามาแล้ว งั้นเราเลือกกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเองนะ ถนัดพุทโธใช้พุทโธ พุทโธแล้วจิตไปนิ่งเผลออยู่กับพุทโธรู้ทันจิต พุทโธพุทโธไปจิตหนีไปคิด รู้ทันว่าจิตหนีไปคิดนะดูท้องพองยุบจิตไหลไปอยู่ที่ท้องรู้ว่าจิตไหลไปอยู่ที่ท้อง ดูท้องพองยุบ จิตหนีไปคิดรู้ว่าจิตหนีไปคิด ขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนจิตไหลไปอยู่ในมือรู้ว่าจิตไหลไปอยู่ที่มือ จิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดสังเกตไหมมีสองอันที่หลวงพ่อยกตัวอย่าง เป็นกรุ๊ปปิ้งนะที่จริงลีลาของการไหลเนี่ยเยอะแยะมากเลย แต่มันสองกลุ่มใหญ่ๆอันหนึ่งไหลไปจมแช่อยู่ในอารมณ์กรรมฐาน อันนี้คือการเพ่ง อีกอันหนึ่งไหลไปอยู่ในโลกของความคิดอันนี้คือการเผลอนะ งั้นสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยไม่เผลอไม่เพ่ง นะ รู้ทันจิตตนเองอยู่ ทุกวันต้องทำให้ชำนิชำนาญ ให้จิตเคลื่อนไปอยู่กับกรรมฐานรู้จิตเคลื่อนไปอยู่ในความคิดรู้นะทุกวันต้องฝึกต้องซ้อม ไม่ฝึกไม่ซ้อมนะออกมาอยู่กับชีวิตจริงจะมาบอกว่าเจริญสติในชีวิตประจำวันทำไม่ได้จริง เวลาเราฝึกกรรมฐานใช่ไหมจิตเคลื่อนอยู่สองอัน เคลื่อนไปคิด กับเคลื่อนไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐาน อารมณ์กรรมฐานส่วนใหญ่นะจะเป็นกาย เช่นรู้ท้องพองยุบรู้มือรู้เท้านะรู้ลมหายใจอะไรเนี่ย จิตเคลื่อนไป หาอารมณ์กรรมฐานรู้ทันนะจิตเคลื่อน ไป ในความคิดรู้ทันตรงที่เคลื่อนไปในความคิดจะฟุ้งซ่าน ตรงที่เคลื่อนเข้าไปนิ่งอยู่ในอารมณ์กรรมฐานมันจะสงบ นี่สงบแล้วก็จมอยู่ในอารมณ์นั้นก็เป็นมิจฉาสมาธิไม่ประกอบด้วยสติ ถ้ารู้ทันว่าจิตนิ่งอยู่กับลมจิตจะดีดตัวขึ้นมาเองนะเป็นผู้รู้ผู้ดู เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดู หรืออย่างเนี้ยเห็นร่างกายนั่งใจเป็นคนดู รู้สึกไหมร่างกายนั่ง ใครคนหนึ่งเป็นคนรู้อยู่ข้างในไม่ต้องหาคนนั้นนะแต่รู้ว่ามันมีตัวหนึ่งเป็นคนรู้อยู่ว่าร่างกายนั่งเนี่ยยกมือ ร่างกายเคลื่อนไหว ใจเป็นคนรู้ ไม่ต้องหาว่าใจอยู่ที่ไหนนะแค่รู้ว่ามันมีตัวหนึ่งอยู่ในเนี้ยเป็นคนรู้ว่าตัวนี้เคลื่อนไหว รู้สึกไหมมันมีตัวหนึ่งรู้อยู่ข้างในเนี้ยคอยรู้เรื่องโน้นรู้เรื่องนี้ ที่ตัวนั้นแหละคือตัวรู้นะ อะไรคือตัวรู้จิตนั่นแหละคือตัวรู้เพราะจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ อะไรที่ถูกรู้มีศัพท์เฉพาะเรียกว่าอารมณ์ อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์รักอารมณ์โกรธนะอารมณ์ ในนิยาม ของการปฏิบัติเนี่ยคือสิ่งที่จิตไปรู้เข้านะ ส่วนจิตนะคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ อย่างนั่งอยู่ขณะนี้ มีตัวหนึ่งรู้ตัวรู้มันอยู่ข้างในเนี่ยแต่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะไม่ต้องหา ถ้าหายังไงก็ไม่เจอ นะ หลวงปู่ดูลบอกใช้จิตแสวงหาจิตอีกกับหนึ่งก็ไม่เจอ อันนี้คือหลักที่เราจะต้องฝึกนะให้ชำนิชำนาญ แล้วต่อไปเรามาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยจิตเราวิ่งไปที่ตาเรารู้ว่าจิตเคลื่อนไปทางตา จิตเคลื่อนไปทางหูจิตเคลื่อนไปทางจมูกทางลิ้นทางกายจิตเคลื่อนไปทางใจส่วนใหญ่ไปคิด เราจะรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา ตรงที่รู้ทันว่าจิตเคลื่อนนะนะการเคลื่อนหรือความฟุ้งซ่านของจิตจะดับจิตจะเด่นดวงตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้นั่นทรงสมาธิขึ้นมาแล้ว นะแล้วประเดี๋ยวหนึ่งจิตที่เป็นผู้รู้ก็ดับก็จะเคลื่อนออกไปอีกไปเคลื่อนทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะแล้วมีสติรู้ทันอีก จิตที่เคลื่อนก็ดับจะเกิดจิตที่รู้ขึ้นแทนเพราะฉะนั้นจิตที่รู้กับจิตที่เคลื่อนไปจิตที่หลงไปเนี่ยจะเกิดดับสลับกันไปนะสุดท้ายเราจะเห็นนะจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับจิตทุกชนิดบังคับไม่ได้นะไม่ใช่ตัวเราของเราเนี่ยปัญญามันเกิดตรงนี้นะ งั้นฝึกเข้าไปเรื่อยๆนะสุดท้ายเห็นว่าจิตไม่ใช่เราหรอก ถ้าจิตไม่ใช่เราขันธ์ห้าซึ่งเป็นผลผลิตของจิตก็จะไม่ใช่เรา โลกทั้งโลกที่ปรากฏขึ้นมาให้เรารับรู้ด้วยจิตเนี่ย มันก็จะไม่เป็นของเราด้วยนะจะไม่มีของเราอีกต่อไปไม่มีตัวเรานะ นี่ฝึกไปเรื่อยๆก็จะเห็นเลย ร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเราแล้วแล้วมันเป็นตัวอะไร ร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษนี่เป็นปัญญาระดับกลางนะ แล้วภาวนาขั้นสุดท้ายมันจะเห็นว่าตัวจิตเองแหละตัวผู้รู้เองนั่นแหละก็เป็นตัวทุกข์นะไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษ สุดท้ายก็ปล่อยวางตัวจิตผู้รู้ได้นะ งั้นพอปล่อยวางตัวจิตผู้รู้ก็คือปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างหมดละ ปล่อยวางขันธ์ห้าได้หมดละ ปล่อยจิตดวงเดียวนะปล่อยวางจิตดวงเดียวด้วยปัญญาอันยิ่งต้องย้ำตรงนี้บางคนมันแกล้งปล่อยด้วยโมหะมีไม่ใช่ไม่มี นะ ต้องเจริญปัญญาซ้ำๆนะเห็นจิตมันทำงานไป จิตหลงไปก็รู้นะพอรู้แล้วก็เกิดจิตรู้ จิตรู้เกิดขึ้นเราไม่รักษาอยู่ชั่วคราวจิตรู้ก็ดับกลายเป็นจิตคิดอีกจิตคิดก็คือจิตหลง หรือหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปคิดนะรู้ทันอีกจิตหลงเกิดขึ้นแล้วทันทีที่รู้ว่าจิตหลงเกิดนะจิตหลงจะดับจะเกิดจิตรู้ ถ้าไม่รู้ว่าจิตหลงเกิดแล้วจิตหลงจะต้องดับ เพราะจิตหลงเป็นจิตที่ประกอบด้วยโมหะนะชนิดอุทธัจจะฟุ้งซ่าน ทันทีที่สติรู้ทันกิเลสเนี่ยกิเลสจะดับอัตโนมัตินี่เป็นกฎของธรรมะนะ เมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสตินี่เป็นกฎเลยนะ คล้ายๆเป็นกฎ ทฤษฎีเลขาคณิตอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นกฎข้อหนึ่งในการปฏิบัติ เมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติ เพราะฉะนั้นจิตหลงไปคิดตรงนี้เป็นจิตที่มีโมหะมีอุทธัจจะ สติเกิดระลึกได้ว่าเฮ้ยหลงไปคิดแล้วเนี่ยจิตหลงจะดับจิตรู้จะเกิดนะ งั้นจิตรู้เนี่ยเราสร้างขึ้นมาโดยตรงไม่ได้ นะแต่ว่ามันเกิดขึ้นเอง เมื่อ จิตหลงมันดับจิตรู้มันก็เกิดขึ้นเอง นะ เนี่ยฝึกอย่างนี้ไปสุดท้ายปัญญาก็เกิดนะ งั้นกรรมฐานที่หลวงพ่อแนะนำนะ เรียกว่าที่หลวงพ่อแนะนำมากกว่าก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง จิตไปเพ่งอยู่ในอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทัน ฝึกอย่างนี้ เราจะได้สมาธิ พอมีสมาธิแล้วก็ปล่อยให้จิตมันทำงานนะ จิตหลงไปเราก็รู้พอรู้ปุ๊บจิตหลงก็ดับจิตรู้ก็เกิด แล้วเราก็ไม่ควบคุมรักษาเพ่งอยู่ที่จิตรู้นะอันนั้นเป็นการเพ่งอีกแล้ว เราไม่เพ่งไม่จ้อง ใช้จิตธรรมดาเนี่ยจิตรู้อยู่ชั่วคราวก็หลงใหม่นะกลายเป็นจิตคิดเป็นจิตดูเป็นจิตฟังอะไรขึ้นมาใหม่ สุดท้ายปัญญามันจะเกิดนะมันจะรู้ว่าจิตทุกชนิดไม่ว่าดีหรือชั่วนะ เกิดแล้วดับทั้งสิ้น จิตทุกชนิดไม่ว่าดีหรือชั่ว ห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้นะไม่อยู่ในอำนาจบังคับเป็นอนัตตา อย่างเราไม่อยากโกรธเงี้ยจิตมันก็โกรธได้ นะบางคนนะไม่อยากขี้หึง นะผู้หญิงหลายคนขี้หึงผู้ชายก็ขี้หึงนะไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวหรอก นะตั้งใจจะไม่หึงนะ มันก็อดไม่ได้เห็นไหมใจมันห้ามไม่ได้ ตั้งใจว่าจะไม่อาฆาตนะ สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยตายหาซะเถอะนะอย่างนี้นะมันมันแพลบแทรกออกมาอย่างนี้ก็มีนะ เนี่ยมันห้ามไม่ได้ นะตัวนี้คือตัวปัญญา มันเห็นว่าจิตนี้เป็นอนัตตา เมื่อเราคอยรู้เท่าทันจิตไปนะจะได้ทั้งสมถะได้ทั้งวิปัสสนา นะ ส่วนจะทำสมถะให้สงบนะก็ไปเลือกอารมณ์เอาอยู่กับอารมณ์อะไรแล้วสบายใจก็ไปอยู่กับอารมณ์นั้นจิตก็สงบง่ายจะตายไปไม่เห็นจะยากเลย นะ เล่าให้ฟังแล้วก็ไปทำเอานะ ใครฟังแล้วไม่เอาไปปฏิบัติขอให้ชุดชุด <laughs> เอาไปกินข้าว นิมนต์เลยครับ